สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับมันเป็นเมนูนะครับ หางหมูนะฮะ ผมซื้อหางหมูมาจากตลาดนะครับทีนี้ผมก็เลย เอามาต้มนะครับ เพื่อจะได้ทำ หางหมูทอดกรอบนะครับ เป็นเมนูที่ผมไม่เคยทำนะครับ พอเรานำหางหมูมาต้มเสร็จแล้วนะครับต้มให้เนื้อเขาตึงๆไม่ต้องให้เขาเปื่อยนะครับเสร็จแล้วเราก็นำช้อนส้อมมาจิ้มนะครับ เวลาเราทอดเราจะได้ ฟูนะครับ นะฮะ ผมซื้อมา2หาง จิ้มอย่างนี้นะครับ จิ้มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมจิ้มนำไปก่อนแล้วนะฮะ จิ้มจะทั่วหางเลยนะครับใช้ช้อนส้อมจิ้ม จิ้มเหมือนกันทั้ง2หางนะฮะที่ผมจิ้มนำไปก่อนแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็ใช้เกลือนะครับ เกลือป่น นะฮะอย่าใช้เยอะนะฮะเอามา ลูบๆบนหางนี้นะครับ เกลือก็จะทำให้เขามีรสชาตินะฮะ เวลาเราเอาไปทอดนะฮะเขาจะมีรสชาติ เค็มปลาแรมปลาแรมหน่อย ถ้าใครอยากใช้รส พวก นี่ก็ได้นะครับ ใครอยากให้นำใช้พวกผงปรุงรสก็ได้นะฮะ เทลงไปนะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ ให้เขามีรสชาติหน่อย นะครับ มาลูบๆที่ ตัวหมูเลยนะฮะ ลูบให้ทั่วเลยนะ ครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำส้มสายชูนะฮะ ส้มสายชูเนี่ยจะทำให้เขากรอบนะหนังหมูเขาก็มีความกรอบ นี่ครับผมก็ทำน้ำส้มสายชูนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะ นี่ครับ เราก็จะมีความกรอบแล้วนำไปทอดนะฮะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำมีดมาบั้ง เป็นส่วนนี้ครับส่วนหนังเนี่ยบั้งเพื่อเราไปทอดเนี่ย เขาจะได้ น้ำมันเขาจะได้ซึมเข้าไป ถ้าเราไม่บั้งเนี่ยน้ำมันที่ทอดน่ะ เขาจะไม่เข้าไปมันก็จะไม่ค่อยฟูนะครับอันนี้จะทำให้ฟู ผมก็จะบั้งเป็นประมาณนี้ ประมาณ เนี่ยประมาณ1มีดนะ บั้งเลย นี่ต้องย้ำว่าไม่เคยทำนะครับ เราก็ศึกษามาจาก YouTube นะฮะเลยลองมาทำดู บ้าง เทคนิคการบั้งก็บั้งไปเรื่อยๆนี่นะฮะ ตอนแรกเราต้มเราอย่าให้เขาสุกมากนะฮะต้มให้เขา พอหนังตึงๆพอนะให้เขา มีความ สุก ประมาณสัก 50% แต่เวลาเราไป ทอดเนี่ย เขาก็จะสุกเต็มที่นะครับ นี่ฮะทั้งสองชิ้นเลย ผมก็จะ บั้งนะฮะ หมุนมาให้เพื่อนๆเห็นหน่อยชิ้นหนึ่ง กดลงไปอย่างนี้เลย เมื่อเราบั้งเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากนะครับ ถ้าใคร มีที่ตากแดดแรงๆก็ตากสักประมาณ2 ชั่วโมงนะ ถ้าใคร ไม่มีที่ตากก็นำไปอบลมร้อนก็ได้นะ อบลมร้อนก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ